สวัสดีครับ ในยุคที่ดอกเบี้ยกำลังปรับตัวขึ้นแบบนี้ การเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆ อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ work ที่สุดแล้วก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะทำยังไงให้เงินออมของเราทำงานได้หนักขึ้น ผ่านเครื่องมือการลงทุนที่น่าสนใจมากๆ อย่างตราสารหนี้ครับ เคยมานั่งคิดกันดูไหมครับว่า เงินที่เราอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบไว้ในธนาคารเนี่ย มันกำลังทำงานให้เราอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง เพราะในขณะที่ค่าของเงินมันอาจจะลดลงไปเรื่อยๆทุกวัน การปล่อยให้เงินนอนนิ่งๆ ก็เหมือนกับเรากำลังเสียโอกาสดีๆ ในการสร้างผลตอบแทนไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้นะครับ เราจะมาดูทางเลือกใหม่ๆ นอกเหนือจากการฝากเงินธรรมดา มาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ระหว่างพันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นกู้ เจาะลึกความเสี่ยงสำคัญ สอง ข้อที่ต้องรู้จริง ๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิธีเริ่มต้นลงทุนแบบง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำตามได้ค่ะ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ part แรกกันเลย มาดูทางเลือกใหม่ที่มันไปได้ไกลกว่าแค่การออมเงินกันดีกว่าครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่าในยุคที่อัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ย การถือเงินสดหรือฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์อย่างเดียว ไม่ใช่วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดอีกต่อไปแล้ว และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องมองหาทางเลือกอื่น ๆ และทางเลือกที่ว่านั่นก็คือ ตราสารหนี้นี่แหละครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ ตราสารหนี้ก็เหมือนกับสัญญาฉบับหนึ่งที่บอกว่าเราในฐานะนักลงทุนเนี่ยได้ให้รัฐบาลหรือบริษัทเอกชน กู้ยืมเงินไป เพื่อแลกกับการที่เราจะได้รับดอกเบี้ยเป็นประจำ แล้วพอครบกำหนดสัญญา เราก็จะได้เงินต้นทั้งหมดคืนมาครับ ความแตกต่างที่สำคัญมากมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ย status ของเราคือเจ้าหนี้ครับ แต่ถ้าเราไปลงทุนในหุ้นปุ๊บ status ของเราจะเปลี่ยนเป็นเจ้าของกิจการทันที จุดนี้สำคัญมากนะ เพราะตามหลักแล้วเนี่ยเจ้าหนี้จะมีความเสี่ยงต่ำกว่า แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับเงินคืนก่อนเจ้าของด้วย ถ้าเกิดบริษัทมีปัญหาอะไรขึ้นมา เอาละครับ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าเราจะมาในบทบาทของเจ้าหนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะให้ใครยืมเงินดีล่ะ ระหว่างรัฐบาลกับบริษัทเอกชน หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าเป็นพันธบัตรที่รัฐบาลเป็นคนออก อันนี้คือความเสี่ยงต่ำมากๆ เรียกว่าแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย แต่แน่นอนผลตอบแทนก็จะน้อยหน่อย ส่วนหุ้นกู้ที่บริษัทเอกชนเป็นคนออก ความเสี่ยงก็จะหลากหลายมากครับ ตั้งแต่ต่ำไปจนถึงสูงเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องแลกมากับผลตอบแทนที่สูงขึ้น เพื่อจูงใจเรานั่นเองครับ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ก็ดูตัวเลขตรงนี้สิครับ โดยทั่วไปแล้วตราสารหนี้สามารถให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีได้ตั้งแต่ สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ฟังดูอาจจะไม่เยอะนะ แต่ถ้าเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปแล้ว มันอาจจะมากกว่ากัน ห้า เท่าหรือเป็น สิบ เท่าเลยนะ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าพลังของการทำให้เงินทำงานอย่างแท้จริง แน่นอนครับ พอพูดถึงผลตอบแทนที่สูงขึ้น มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงเป็นของคู่กันเลย ในส่วนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความเสี่ยงหลักๆ สอง ข้อ ที่นักลงทุนหน้าใหม่ต้องรู้ไว้เลยครับ ความเสี่ยงข้อแรก เราเรียกว่า ความเสี่ยงด้านเครดิต หรือ credit risk ครับ ถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ ความเสี่ยงที่คนยืมเงินเราไป ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล หรือบริษัท อาจจะไม่มีเงินมาจ่ายดอกเบี้ย หรือไม่มีเงินต้นมาคืนเราตามที่สัญญาไว้นั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครน่าเชื่อถือ ไม่ต้องเดาครับ เราดูอันดับความน่าเชื่อถือ หรือ Credit Rating ได้เลย มันก็เหมือนเกรดที่บริษัทอย่าง Tris หรือ Fitch เขาให้มา โดยจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มน่าลงทุน หรือ Investment Grade ตั้งแต่ Triple A ลงมาถึง บี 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 ลบ อันนี้จะถือว่าความเสี่ยงต่ำหน่อย ส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่มเก็งกำไรหรือ Speculative Grade อันนี้ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นมาครับ แต่สำหรับพันธบัตรรัฐบาลโดยทั่วไปแล้วจะถือว่าไม่มีความเสี่ยงด้านนี้เลย มาถึงความเสี่ยงข้อที่ สอง ข้อนี้อาจจะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ เรียกว่า ความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ย มันคือความเสี่ยงที่ว่าราคาของตราสารหนี้ที่เราถืออยู่เนี่ย มันจะขึ้นขึ้นลงลงตามอัตราดอกเบี้ยในตลาด แต่ต้องย้ำนะครับว่า ความเสี่ยงนี้จะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเราอยากจะขายตราสารหนี้ก่อนครบกำหนดอายุเท่านั้นนะ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ให้นึกถึงภาพไม้กระดกเลย มันจะสวนทางกันแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดมันสูงขึ้น ตราสารหนี้รุ่นเก่าของเราที่ให้ดอกเบี้ยต่ำกว่า มันก็ดูไม่น่าสนใจใช่ไหมครับ ราคามันก็จะตกลง ในทางกลับกันเลยนะ ถ้าอัตราดอกเบี้ยในตลาดมันลดลง โอ้โห ตราสารหนี้รุ่นเก่าของเราที่ให้ดอกเบี้ยสูงๆนี่ กลายเป็นของมีค่าเลย ราคามันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยครับ เอาละครับ หลังจากเข้าใจแนวคิดและหลักการสำคัญกันมาพอสมควรแล้ว ก็มาถึงส่วนสุดท้ายที่เราจะนำความรู้ไปใช้จริงกัน นั่นก็คือ แล้วเราจะเริ่มต้นลงทุนได้อย่างไร กระบวนการเริ่มต้นจริง ๆ มันไม่ได้ซับซ้อนเลยนะ มีแค่สาม step ง่ายๆ แค่นี้เองครับ หนึ่ง คือประเมินเป้าหมายของตัวเองก่อน แล้วดูว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน สอง คือเลือกวิธีการลงทุนที่เหมาะสมกับเรา และ สาม ก็คือลงมือลงทุนเลย แล้วก็คอยติดตามผลอย่างสม่ำเสมอครับ สำหรับวิธีการลงทุนหลักๆ แล้วก็มีอยู่ สอง ทางครับ คือการซื้อโดยตรงจากผู้ออกตราสารเลย ซึ่งปกติก็จะทำผ่านธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ และอีกวิธีหนึ่งที่นิยมมากๆสำหรับมือใหม่เลยก็คือ การลงทุนผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้ครับ ข้อดีของมันคือเหมือนมีคนช่วยเรากระจายเงินไปลงทุนในตราสารหนี้หลาย ๆ ตัว ซึ่งมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลย และข่าวดีมากๆก็คือ ในปัจจุบันการลงทุนมันเข้าถึงง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยครับ เราสามารถเริ่มต้นลงทุนในตราสารหนี้ได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร หรือบริษัทหลักทรัพย์ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนี่แหละครับ สุดท้ายนี้นะครับคำถามที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องผลตอบแทน แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่า การลงทุนรูปแบบไหน ที่จะช่วยสร้างอนาคตทางการเงินแบบที่เราวาดฝันเอาไว้ได้ดีที่สุด ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการค้นหาคำตอบนั้นนะครับ